สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกรียงศักดิ์เตมี สุดท้ายนะครับถ้าพูดถึงแล้วการเรียนรู้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตถือว่ามีความจำเป็นสำหรับพวกเรานะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตมีบทบาทนะครับ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เพราะฉะนั้นในเนื้อหาที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้พูดถึงว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไร ทำงานอย่างไร และก็ถ้าเราต้องการเชื่อมโยงอินเทอร์เน็ต จะต้องทำอย่างไร รวมถึงพูดถึงการบริการต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ต และสุดท้ายของเนื้อหาที่ผ่านไปนะครับ เราก็ได้พูดถึงว่าเราจะหลีกเลี่ยงการโจมตีคอมพิวเตอร์ผ่านอินเทอร์เน็ต ได้อย่างไร